สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่วีจะซิ่งมอไซค์ไปที่หน้าด่านชายแดนไทยพม่าที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปลองเคี้ยวหมากพม่าแล้วก็ซื้อขนมพม่ามาลองชิมดูนะฮะพี่วีก็อยากจะรู้ว่าหมากพม่าที่พม่าชอบเคี้ยวกันเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขนมพม่าบ้างนะครับในฐานะที่เราอยู่แผ่นดินติดกันนะครับผมก็อยากจะลองสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรานะครับโอเคพร้อมแล้วก็ตามพี่วีมาเลยครับ
อันนี้มีคนชอบเยอะ
ว่าเดี๋ยวพี่ลองดู
ใช่อันนี้ขายดีที่สุดอ่ะ
อันนี้ขายดีที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นมันฝรั่งเป็นถั่วแล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ peanut garlic
มีสามอย่าง
สามอย่างนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวใส่ถุง หมากอันนี้ใบพลูอ่ะห
อันนี้ใบปูอันนี้ใบปูของพม่า
นูอะไร ใบพลูของพม่าหนูเอาอะไรขาวๆโรยอ่ะ
อันนี้เหรอปูนขาวอันนี้ค่ะ
อ๋อปูนขาว
ใช่นี่
อันนี้ปูนขาวอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มัน
ถ้าของไทยก็ปูนแดงนะคะ
อ๋อปูนแดงใช่ไหม
อันนี้ของพม่าค่ะพี่
อันนี้ของพม่าเนาะ
ค่ะ
เป็นปูนขาว ทาที่ใ
ค่ะ
บหมาก
ใบหมา
อันนี้หมากใช่ไหม
ใช่อันนี้หมาแข็งๆนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้มะพร้าวทอด
มะพร้าวคั่ว
ใช่
มะพร้าวคั่วตรงนี้นะ
ใช่ค่ะพี่
แล้วหนูโรยอะไรไปเนี่ยเม็ดอะไร
อันนี้มีข้าวอ่ะ
เม็ดข้าว
ใช่ หอมหอมมากค่ะ
หอมๆหน่อยเนาะ
ค่ะ ใส่มะนาวไหมคะ
ใส่นิดนึง
ค่ะ
ต้องเขาใส่กันไหม
ใส่ค่ะ
ใส่กันใช่ไหมฮะ
ลองชิมดูไหมพี่
ลองดู <laughs> มันรสชาติเป็นยังไง
ถ้าน้ำออกมาก็ทุยค่ะทุยข้างนอกค่ะใช่
ทุยเลย น้ำมันจะแดงๆอ่ะ
ถ้าผักนี่กินได้หมดอะน้ำก็กินได้หมดถ้าชอบก็กิน
เหรอ ถ้าไม่ใช่
ไม่บางคนก็ไม่ชอบ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองดูนะ
ค่ะ
ได้หมากมาแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมากินหมากกันอันนี้เป็นหมากพม่านะครับผมนี่เมื่อกี้นี้ ลองคุยกับน้องแล้วนะครับข้างในอันนี้เป็นใบเลยนะใบพลูเนาะ
ใบพลูของพม่าค่ะ
ใบพลูของพม่านะครับนี่ไงข้างในก็ พอเอาใบพลูวางก็จะเอาปูนขาวราดนะฮะแล้วก็วางด้วยหมากแล้วก็
มะพร้าว
อะไรนะมะพร้าวคั่วแล้วก็เม็ด
ค่ะมะนาว
มะนาวแล้วก็เม็ดอะไรอีกนะเมื่อกี้นี้
เม็ดข้าว
คล้ายๆกับเครื่องเทศนะเนาะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆเครื่องเทศนะครับเดี๋ยวพี่จะลองชิมดู มันเย็นๆอ่ะ แล้วก็ ต้อง ไปบ้วนที่ไหนอ่ะ
น้ำอ่ะพี่ข้างนอก
เอาบ้วนเหรอ หวานๆหน่อยแล้วก็เย็นๆอ่ะไม่รู้เย็นอะไรแล้วก็รสชาติก็ คือเพลินนะเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งนะครับเมื่อกี้น้องเขาให้อันนี้อะไรนะหนู
ใช่เอง
ชะเอมชะเอมนะให้ชิมพอกินนี้เสร็จก็กินชะเอมต่อใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกิ่งไม้แต่มันออกหอมๆหน่อย
หวาน
ออกหวานๆหน่อย ออกหวานๆมันจะหวานชะเอม มันเป็นน่าจะเป็นสมุนไพร เนี่ยสมุนไพรนะฮะ ชะเอมชะเอมเรียกว่าชะเอมนะครับชะเอมใช้ได้อยู่ หอมดีแล้วก็หวาน แล้วก็ชุ่มคอ
ชุ่มคอ
ชุ่ม ชุ่มคอนะฮะ
อันนี้ปีนไม้ปีนอย่างนี้อะค่ะอันนี้นี่ปีนขมอันนี้นี่เมื่อกี้นี่ไม่ขมใช่อันนี้ปีนไม้
อ๋อ ไหน อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นไม้
อันนี้ ใช่
อันนี้ขมใช่ไหม
อันนี้ขมถ้าใช้เองก็หมุนอย่างนี้แล้วก็ตัดแต่แห้งไว้อันนี้ขม
อันนี้ขมนะบุกี้นี่ชะเอมอร่อยนะ
ใช่คนละอย่าง ค่ะปีนไม้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้หวาน
อันนี้เอาเป็นชะเอม อันนี้หวานนี่หวาน
ค่ะ
กินแล้วชุ่มคอเนาะ กินแล้วชุ่มคอมากนะครับ ก็เป็นหมากนะครับเป็นหมาก อร่อยดีเนาะ ก็โอเคเคี้ยวไปคำหนึ่งนะครับใช้ได้อยู่มันออกเย็นเย็นปากนะก็หวานคนนี้ยังรู้สึกหวานในปากเลยนะฮะใช้ได้อยู่ หมากพม่านะครับโอเคชอบเดี๋ยวพี่ซื้อไปอย่าไปเคี้ยวที่บ้านนะผมเคี้ยวเล่นเก็บไว้ได้นานไหมเนี่ย
นี่เอาไป ได้อยู่ประมาณที่หนูใส่ตู้เย็นไว้อะพี่
เล่าหน่อยพี่ดูหน่อยได้กี่อันเนี่ย
10 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหม
ค่ะ
10 บาทได้5 อันนะครับ10 บาท5 อันใส่ตู้เย็นไหมอยู่ได้อาทิตย์นึง
ค่ะ
นะฮะก็เคี้ยว ฟันทำให้ฟันแข็งแรงน้องบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะฟัง
แล้วมันเป็นสีแดงไหมอะหนู มันไม่เป็นสีแดงใช่ไหม
ถ้ากินถ้ากินน้ำก็
เวลาน้ำ ออกเป็นอ๋อ
ฟางก็แดงอยู่ถ้าชุยน้ำก็ไม่แดงเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าเรากินน้ำเข้าไปมันก็แดงถ้าเราเคี้ยวธรรมดาก็ไม่แดง นะครับมาเย็นดีเย็นปากดี นะครับ นี่นะฮะขนมเราที่ซื้อมานะครับผมก็เป็นขนมที่มีชื่อว่า NAY N C H I ชี Nechi ไม่รู้อ่านถูกไหม Nechi นะฮะ Nechi <laughs> ต้อง accent นิดหน่อยนะ Nechi นะครับผม Nechi ก็เป็น Pure Oil น้ำมันบริสุทธิ์นะครับผม Snacks เป็นของขบเคี้ยวนะครับผม Shell Spicy Ingredient อันนี้ต้องอ่านภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าภาษาพม่าเราอ่านไม่ได้นะครับผมภาษาเมียนมาเราอ่านไม่ได้ เราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษแทนแล้วกันนะครับ Ingredient ก็คือส่วนประกอบนะครับ ก็มี Broken Rice ข้าวแตก คืออะไร Broken Rice ข้าวแตก Potato มันฝรั่งนะครับ Peanuts ถั่ว Gram อันนี้ไม่รู้นะฮะศัพท์นี้ Garlic กระเทียม Onion หอม Chili พริก ก็เดี๋ยวดูวันเดือนปีหมดอายุก่อนนะครับ ตามหลักขนม <laughs> ที่เราจะกินกัน29 พฤษภานี่นะฮะมีมองเห็นอยู่นะครับ EXP คือวันหมดอายุนะครับผม 29 พฤษภา 19 โอเค กินได้นะฮะ กินได้อยู่ขนมนี้ มา พร้อมแล้วก็แกะแล้วก็มากินขนมกันนะครับ โอ้โห น้ำลายไหลมาก <laughs> เดี๋ยวหาที่แกะนี่ที่แกะเขานะครับ พร้อม เฮ้ย โอ้โหกระเด็นโดนหน้า <laughs> กระเด็นโดนหน้า โอเคมา เดี๋ยวดมกลิ่นก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะกินเราก็จะดมกลิ่นก่อน หอมอยู่ ไม่มีกลิ่นหืนเลยนะครับ หอมอยู่ก็ ลักษณะขนมอย่างพี่วีจะเทออกมาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ หอมอยู่ใช้ได้ครับ มีมันฝรั่งแล้วก็มีอย่าให้ดู เดี๋ยวเทใส่มือดีกว่า นี่นะครับ เทใส่มือ ว้าย ประมาณนี้นะครับผมนี่คือลักษณะของขนมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น potato นะฮะมันฝรั่งนะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นแป้งที่เขาผสมไว้แล้วนะครับ ก็พี่วีจะลองชิมดูสัก เอาเป็นแท่งๆก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะมา เดี๋ยวนะดูมีพริกอยู่นะฮะ มีพริกแล้วก็ เป็นเกล็ดๆขาวๆนี่ไม่รู้อะไรนะฮะ อร่อยอยู่ แต่ออกเผ็ดนะ เผ็ดอยู่ครับ <laughs> สไปซี่นะฮะ เผ็ดอยู่เหมือนกัน เผ็ดใช้ได้นะฮะ มาดูแผ่นนี้ แผ่นเป็นมันฝรั่ง อร่อย รสชาติจัดจ้าน ไอ้ตรงแท่งมันแบบเนี้ย แท่งขนมนะที่เป็นสีเหลืองๆแล้วก็เป็นเกลียวเนี่ย อร่อยนะครับผม มันกรอบ แล้วก็ ออกเผ็ดนิดนึง แล้วก็ใช้ได้ ก็สมราคาเขาแหละ35 บาทนะครับ เพราะว่ามันอร่อยครับ ได้เยอะเลยเนาะ ได้เยอะด้วย เนาะ สมราคาเขาอยู่ แต่ไม่เห็นถั่วลิสงเลยอะสงสัยมันคลุกเข้ากับ ตัวนี้ไปแล้ว นี่นะฮะ เป็นเกลียวเนี่ยมันน่าจะคลุกเข้าไปแล้ว กินขนมเมียนมา กระท่อมกลางทุ่งนา <laughs> บรรยากาศก็ทำให้ขนมอร่อยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยนะครับ วันนี้พี่วีไปแล้ว สวัสดีครับ